はい、ではสิบคำต่อไปคือสี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบนะครับ ก็อันแรกคือ開きますはい開きますแปลว่าอะไร開きますแปลว่าอะไร漢字は เอ็น ห้าですねไม่ใช่開きますはいこうですจำได้ไหม漢字นี้เปิด開けますเปิดอันนี้漢字開けますเปิดですねで開きますก็เปิดですがลักษณะของเปิด開きますนะคะเปิดสองข้าง
ประตู
อืมですから例えばドアがドア開けますคือมันแบบข้างเดียวですが開きますってなんかこれทั้งสักกรรมอักกรรมใช้ได้นะคะ開きますคือมันแบบเปิดสองข้างอาจจะเป็นหน้าต่างก็ได้หรือว่าประตูก็ได้คือเปิดสองข้างสองข้างและที่ออกข้อสอบบ่อยๆของ開きますคือเปิดหนังสือหนังสือก็เวลาเปิดนะครับเปิดสองข้างใช่ไหมเออก็เลยเปิดอ่ะทุกคนเปิดหนังสือค่ะหรือว่าเปิดหนังสือหน้าสี่สิบสองเนี่ย四十二ページを開いてくださいกรุณาเปิดหนังสือหน้าสี่สิบสองเนี่ย開きますแปลว่าเปิดแต่เปิดหนังสือเปิดสองข้างいいですか開きますですต่างกันกับ開けますねはい歩きますเดินですねอันนี้ เอ็น ห้าですね倒しますはいこれ大丈夫じゃないですかไม่เป็นไรมั้งเพราะว่าเราเรียน倒れますแล้ว倒れますแปลว่าล้มใช่ไหมและถ้าเป็น倒しますนะครับเปลี่ยนเป็นสักกรรมกริยาทำให้ล้มนะครับ倒しました倒しますคือทำให้ล้ม私เป็นคนที่ตั้งใจทำนะครับ倒しました倒れますคือมันเวียนหัวแล้วก็ล้มนะมันไม่ใช่ว่า倒しますอืม倒しますคือทำให้ล้มですね倒しますคือทำให้ล้มครับはい吹きますはい吹きますมีหลายความหมายที่สำคัญที่สุดใน เอ็น สี่ คือเช็ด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 อืมมันเปียกก็เลยเช็ดนะคะ体を拭いてくださいอาบน้ำเสร็จแล้ว吹きますเช็ดเช็ดตัวเปียกก็เลยเช็ดเช็ด吹きますเช็ดนะครับและที่จอสบอกเมื่อกี้นะคะ吹きますแปลว่าเป่าเป่าเป่าですねですคือหายใจออกเมื่อกี้นะครับตรงข้ามกับคำศัพท์ที่อยู่ตรงข้าม吸いますสูบหายใจเข้าเนี่ย吹きますคือหายใจออกですがเป่าですหมายความว่าอะไรคือ吹きますคือฟูですก็เลย吹きますและคำว่าหายใจออกอีกอันหนึ่งคือ吐きます吐きますพวกเราเรียนตรง
เป่า
เอ็น ห้า ว่าอันนี้คือใส่รองเท้าใช่ไหมแต่吐きますใน เอ็น สี่ นะคะมีอีกหนึ่งความหมายคือหายใจออกด้วยนะครับและหายใจออก吹きますกับ吐きますมันต่างกันยังไงก็ดูตัวอักษรแรก吹きますคือฟู吐きますคือฮาですอืมですからあ皆さんหายใจเข้าลึกๆแล้วก็吐いてくださいใช่ไหมですが例えば Happy birthday to you แล้วก็อ่าเป่าเลยถ้า吐いてくださいก็นี่นะมันไฟไม่ดับแน่ๆต้องเป็น吹いてくださいอ่ะ吹いてください吹いてくださいฟูですねですから吹きますはฟู吐きますははですหายใจออกเหมือนกันแต่มันแบบคนละแบบแต่ดูออกเพราะว่าฟูคือฟูกับฮาですよねเวียนหัวเร็วหายใจออกเยอะเกินไปอ่ะですはいですから吹きますはเช็ดเป็นหลักนะคะเช็ดเป็นเช็ดสำคัญที่สุดแต่หายใจออกแบบฟูด้วยหายใจออกเป่าเป่าですねเป่า吐きますไม่มีไม่ใช่ว่าเป่าใช่ไหมฮ่าน่ะเป่าไหมเป็นเป่า
ไม่ได้เรียกว่า
ไม่ใช่เนาะฮ่าน่าจะเป็นหายใจออกอืมですねですからまあเป่าก็ได้吹きますเช็ดกับเป่าอืม倒しますทำให้ล้มอืม急ぎますสำคัญมากอันนี้การฟันออกเพราะเยอะมาก
หายใจออก
เอ็น สี่ ต้องจำนะคะแปลว่ารีบรีบนะคะ急ぎます急いでくださいรีบหน่อยรีบหน่อย急いでください急ぎますかรีบไหมเนี่ย急ぎますรีบ開きます
เปิด
เปิดสองข้างเออเปิดสองข้าง騒ぎますอธิบายเร็ว触りますคือสัมผัสใช่ไหมเดี๋ยวอธิบายเร็วว่าจะมันคล้ายกับอันนี้อันนี้คือ
ใช่
เอะอะ
เอะเจ้าเจ้า
เอะอะเจียวจ้าวเออเสียงดังส่งเสียงดัง騒ぎますคือเอะอะเจียวจ้าวส่งเสียงดัง騒ぎますแสดงว่าうるさいหนวกหูรำคาญเนาะ騒ぎます騒がないでくださいคืออย่าส่งเสียงดังเนี่ยครับมันอย่าสับสนกับ触りますสัมผัส倒します
ทำให้
ทำให้ล้ม開きます
เปิด
เปิดสองข้าง乾きますสำคัญมากให้乾きますแปลว่าแห้งตรงข้ามกับเปียกนะคะแห้ง乾きますแปลว่าแห้งแห้งですね拭きます
เป่า
เช็ดก่อนอืมเช็ดเช็ดสำคัญกว่าเช็ดแล้วก็เป่า倒しますทำให้ล้ม急ぎますรีบ押しますกดผลักそうですね เอ็น ห้าก็ออก押しますแปลว่ากดหรือว่าผลัก push ですねในภาษาอังกฤษนะคะภาษาไทยนะกดกับผลักมันมีคำศัพท์อื่นแต่ภาษาญี่ปุ่นใช้เหมือนกันกดปุ่มก็押しますผลักหน้าต่างก็押しますเหมือนกัน押しますแปลว่ากดผลัก悲しみます皆さんรู้จัก悲しいไหม เสียใจそうですよね。悲しい悲しいคือเสียใจ悲しみますก็แปลว่าเสียใจ และอันนี้เป็นคำคุณศัพท์แล้วก็อันนี้เป็นคำกริยามันต่างกันยังไงคือこの悲しいคำคุณศัพท์นี้นะครับใช้กับความรู้สึกของผู้พูดว่า私は悲しいですですが例えばジョースは悲しいですไม่ได้มันรู้ได้ยังไงอยู่ในใจですが悲しみますはเสียใจですがเหมือน悲しんでいますเหมือนแปลว่าทำตัวเสียใจดูออกว่าเขาเสียใจอะไรนี้พูดว่าเสียใจก็ได้คงอื่นเสียใจ私は悲しんでいますไม่พูดคงอื่นเสียใจ รู้ได้ยังไงเขาอาจจะพูดหรือว่าคาดคะเนก็ได้นะครับมา悲しみますという意味を使いますแปลว่าเสียใจですがบุรุษที่สามですไม่ใช้กับผู้พูดนะครับ เอ็น ซี มีเรื่องมีอันนี้ 倒しますทำให้ล้ม เดินทำให้ล้ม กดผลัก
เปิด
เปิดสองข้าง
เดิน
เดิน
กด
กดผลัก รีบはい、引っ越しますแปลว่าย้ายบ้าน อืม引っ越しますก็มีคำศัพท์คำคำนามด้วย引っ越しด้วยอืมでもこれ引っ越さない引っ越します引っ越すなのでที่ต้องระวัง引っ越しますคือคำกริยากลุ่มที่หนึ่งไม่ใช่ว่า引っ越บวกします引っ越しแปลว่าการย้ายบ้านなのでไม่ใช่ว่าしますไม่ใช่ว่าทำ引っ越ね引っ越しแปลว่าการย้ายบ้านですからที่ต้องระวังคืออันนี้คือกริยากลุ่มที่หนึ่งไม่ใช่กริยากลุ่มที่สาม引っ越しますแปลว่าย้ายบ้าน ว้าว
กด
กดผลัก
รีบ
รีบกดผลัก
ดู
อ่าเสียใจบทที่สามเสียใจ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
เปิดสองทาง
เปิด
หนังสือ
ย้ายบ้านทำให้ล้มเปิด
รีบ
รีบ
ย้ายบ้าน
สำคัญมากนะนี้อันนี้ต้องจำ
อะไรนะ
แห้ง
แห้ง
แห้งそうですねแห้งตรงข้ามกับเปียก อ้า
เอะอาจารย์
เอะอะเจียวเจ้าเอะอะเจียวเจ้าส่งเสียงดังซาวากิมัส
รีบ
รีบ
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
เสียใจ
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 เดิน
เดินย้ายบ้านกดผลักเสียใจย้าย
กดผัก
ย้ายบ้าน
บ้าน
บ้าน
เปิดสงครามเปิดหนังสือก็ได้
เปิดสองข้าง แห้ง
แห้ง
เช็ด
เป่า
เช็ดเป่าอืม
เช็ด แอร์เจียวจ้าว
เอะอะเจียวเจ้าอืม
ป่าเช็ดให้แห้งเอ้ยเช็ดแล้วก็เป่า
เช็ดเป่าอืมเช็ดเป่า เดิน
เดิน
เช็ดเป่าใหญ่บ้างแค่นี้มั้ง อ่าห้าสิบคำแล้วเก่งมากเลย はい、いきます。押します。
กด
กดผลัก
เออา
เออาเจียวเจ้า
แห้ง
แห้ง ทำให้ล้ม
ย้ายบ้าน
ย้ายบ้าน
รีบ
รีบ
เช็ด
เช็ดเป่า
เสียใจ
เสียใจ
เดิน
เดิน
เปิดสอง
เปิดสงครามですね。โอเคไม่มีปัญหา มาห้าสิบคำอ่ะห้าสิบคำแล้วก็ในร้อยแปดสิบนะคะห้าสิบคำแล้วก็แค่หนึ่งชั่วโมงเนาะห้าสิบคำ น่าจะเรียนสักสามชั่วโมงก็จำคำศัพท์คำกริยา เอ็น สี่ ทั้งหมดได้